ทดลองผงซักฟอก bunnybrown ซีอิ๊วเบตาดีนปากกาเคมีราดฉ่ำจนทะลุด้านล่างมาดูกันว่าจะเอาอยู่ไหม
ทั้ง เดี๋ยว
ด้านในเขาจะมาเป็นถุงซิปแล้วก็มีช้อนให้ใส่ไม่เต็มช้อนนะเพราะเสื้อแค่ตัวเดียวโยนลงไปเลยค่ะนี่เร่งคลิปเฉยๆนะ
มามี อ่ะ อันนี้
แต่ว่าไม่ได้ตัดไม่ถึงหนึ่งนาทีดูค่ะซีอิ๊วเบตาดีนน่ะไม่มีแล้วเหลือก็แต่เนี่ยปากกาเคมีไม่รู้จะออกไหมเห็นว่าคราบหนักมากนะคะ
ไม่ ค่ะ จะ มามี
ก็เลยแช่เป็นวันไปเลยเช้าอีกวันนึงมาดูก็เนี่ยดีขึ้นเยอะมากเดี๋ยวล้างน้ำสะอาดให้ดูค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคราบก็ยังเหลืออยู่นะจุดหนึ่งเล็กๆ
เช้า ดี เดี๋ยว แต่
ถือว่าพึงพอใจมากเลยอ่ะเดี๋ยวตากแล้วมาดูกันตอนนี้ผ้าแห้งแล้วค่ะจะเหลือคราบปากกาประมาณนี้เลย
ตอน ก็
เดี๋ยวมาดูคราบบนเสื้อตัวนี้กันบ้างมามีลองซักยี่ห้ออื่นมา สี่ห้ารอบแล้วไม่หายไม่รู้คราบอะไรเหมือนกันเอาไม่ออกเลยลองแช่ทิ้งเอาไว้ดูบ้างให้ดูเนื้อเนี่ยเขาจะเป็นผงละเอียดก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
ไม่ ก็เลย ลืม แล้ว
ใส่ไปนิดเดียวเนาะแล้วก็แช่ลงไปพออีกวันหนึ่งถัดมาขี้เกียจขยี้ก็เลยโยนลงเครื่องเติมน้ำค่ะแล้วก็ลองซักดูจากตากแห้งแล้วผลลัพธ์ที่ได้คือแบบเฮ้ยหายเฉย
พอ ไป หลัง
จริงๆยังมีอยู่บ้างค่ะ แต่จางแทบจะมองไม่เห็นละ ซึ่งสูตรเนี้ยไม่มีคลอรีนฟอสเฟต ไม่ระคายเคืองต่อผิวซักมือได้ เดี๋ยวทิ้งพิกัดให้ช่องมามี้เน็ตรีวิวค่ะ